สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะ วันนี้ SB จะมาลงนิเคอิเช้า จีนเช้า ฮังเซ็งเช้านะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นิเคอิเช้าเราจะให้ทุกคนรูด 9 วิ่ง 4 นะคะ วิ่ง 9 รูด 4 นะคะ เมื่อกี้บอกผิดไป วิน 2 3 5 แล้วก็ตัวเจาะจะให้เป็น 4 5 4 3 9 2 เลข 3 ตัวจะเป็น 9 2 3 3 4 5 2 3 5 นะคะ แล้วก็วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวคือ 4 เจาะให้คือ 94 นะคะ เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดนะคะ ที่ระบายสีนี้จะได้เป็น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเม็ดเดียวจะให้เป็น 94 นะ ต่อมาจะเป็นจีนเช้านะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 7 รูด 5 นะคะ วิน 6 8 9 นะคะ ตัวเจาะเราจะให้เป็น 58 57 76 เลข 3 ตัวจะให้เป็น 6 8 9 7 5 9 6 7 9 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวเป็น 5 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวคือ 75 เราจะให้ทุกคนจับมัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยจะเป็นฮังเสงเช้านะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 7 รูด 2 วิน 3 4 5 นะคะ ตัววินเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนจับมัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวเจาะ 25 23 73 นะคะ เลข 3 ตัวจะให้เป็น 7 3 4 3 4 5 4 5 2 วิ่งบนลุดล่างตัวเดียวเป็น 2 เจาะให้เม็ดเดียว 72 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้มาสายนิดนึงนะ ติดธุระ เพราะว่าโรงเรียนลูกเปิดวันแรกนะ ก็สวัสดีค่ะ